มากินข้าวเด้อ พี่น้องสวัสดีคน ทุกภาคทุกส่วน กินข้าวนำพ่อใหญ่เตี้ย
กล้องก็มืดมืดมันย้อนแสง
มีแต่ปลามื้อนี่อยากฉลาด โง่มาโดนแล้ว
ไป <laughs> ปลาเค็ม ปลาทูเค็ม ตำแจ่วแซ่บแซ่บ
ปลาหัวตัดปลาทูเค็ม
ต้มไก่
เจียว
แซ่บแซ่บนำพ่อใหญ่บัดนี้
จะกินอิหยัง มีแต่
บ่มีแนวกิน
อยู่ทุ่งอยู่ทาอยู่ไร่อยู่นาก็มีแต่ปลาเนี่ยล่ะ นี่เพิ่นปลาหาปลาซื้อมื้อนี่ ปลาหัวตัดดังแห้ง กินได้ดน กินได้มันอาทิตย์หนึ่ง
มัน
กินแล้วเข้าตู้เย็นไว้ บ่ทิ่ม ทิ่มบ่ได้ ต้องยุคนี้ต้องประหยัด ตัวไผตัวมันยุค หนาวบรรยากาศก็ดีมากมึง ไอ้เนี่ยแดดออกหน่อยนึงพี่น้อง แดดออกอยู่ หน้าท่านได้ล่างฟันท่านได้แปลงพ่อเตี้ยกินข้าวเลยบ่น้ำไร
เวียกก็บ่ทันได้แล้วบ่
เนี่ยก็ไม่ได้แล้วกินข้าวเลยกวนถึงเวลาแล้ว
บ่ว่าอิหยังสิเกิดก็ตามแต่บ่
อืม
กินข้าวไว้ก่อน
ข้าวไปกวน ปลาทูเค็มกับสมพอเขาว่าปลาทูเค็มอีเนาะ นิดเดียวนึง อยากกินได้ด่วนได้ปลาทูเค็มก็เสีย ได้ไปกินได้พี่น้องเด้อ กินมาเบิดกะใส่ตู้ไว้ ช่วยกันประหยัด ถ้าอยากหั่งอยากมีมันต้องประหยัด แต่สำหรับพ่อเตี้ยประหยัดปานใดก็บ่มีบ่หั่ง จักเป็นน้ำอีหยัง บุญเขาประหยัด มีขึ้นมีขึ้นก็ความประหยัดมันถอยลงถอยลง นี่บ่เขาเอิ้นบุญวาสนาบ่เกื้อน แต่อดทนอย่าขี้คร้าน เลี้ยงตัวเจ้าของให้มันรอด ครอบครัวมันรอด
มันจะบ่ยากคนอื่น
อืม บ่ต้องไปเอาผู้ดังคนอื่นมาหายใจ แม่เตี้ยเบื่อแล้วเอาดังคนอื่นมาหายใจ เฮ็ดได้คือกันทุกคนล่ะ อื่นเขาก็เฮ็ดได้คือกันบ่แม่นแต่เรา ตั้งตัวได้มีเงินมีทองมี ใช้จ่ายในครอบครัวเหลือผมจั่ง ช่วย แม่ช่วยน้องช่วยญาติ มันจั่งถูก ตอนนี้ช่วยเจ้าของก่อน เพราะว่าเจ้าของก็สิบ่รอด บ่ต้องให้ลำบากคนอื่น มี เขาก็มีมือเขาก็มีมือเขายังเฮ็ดได้
มื้อนี้พ่อใหญ่เตี้ยคือเว้าดีแท้วะ คือว่ามีสาระจับจ่อยมื้อนี้
ว่า ถ้าคนพิการแท้ๆเขาก็ยัง ไปนั่งขอเงินเขาก็ยังไปได้เนาะก็ยังเฮ็ดได้ เขายังอันนี้ตั่ว
ของมีมือมีตีนก็ต้องหาว่าติ
อืมเขาก็ยังไปหา เขาเฮ็ดเวียกบ่ได้เขาก็มานั่งขอ คนผ่านไปผ่านมาเขาก็ให้
ขนาดคนบ่มีแขนมีขายังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้
อืม
ยังเก่งแท้
เปรียบเทียบเอาแต่คนพวกบ่มีแขนมีขาเขายัง จวดจวดจวดไปอยู่โอ้ยคักกว่าเขาอีก เขายังสู้เนาะ บ่ไปก็บ่ได้ บ่ไปเขาก็บ่มีเงิน บ่มีเงินก็บ่มีกินพร้อมแล้ว ซุมื้อนี้พี่น้องมีเงินคือพู้นแหล้วเขาจั่งเอิ้นพี่น้อง บ่มีเงินเขาบ่เว้านำเราดอกเชื่อข้อยนี่ เออ ถ้ามีเงินบักหล้าบักคำบัก คำบักใหญ่ตั่ว บ่มีเงินโอ้ ว่าแต่โทรศัพท์ไปโทรศัพท์ มาเขาบ่อยากรับแล้ว เขารู้ เรามีนี่โอ้ยบ่ต้องโทรหาเขาโทรมาหาเอง เว้าความเป็นจริงดอกหวะ เป็นจั่งซั้น ทุกหม้องทุกบ่อน ทุกครอบครัวเรือน ยามบ่มีเงินเขาซังแท้ ยามมีเงินโอ้ย ดมฮอดดาก เว้าบ่เป็นตาเชื่อเขาก็เชื่อเรา เว้าได้บ่ค่อยมีเงินเว้าความจริงเขาบ่ค่อยอยากเชื่อหรอก พวกมีเงินนี่เว้าขี้ตั๋วก็เชื่อพร้อม บ่ได้เชื่อก็บ่ได้มีเงินมีคำคือเขา ค่อยหาไปหากินเจ้าของไปเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงบ่ไหวตัวไผตัวมันตั่ว <laughs> สิไปยากอิหยังของ หากินไผหากินมันโลดว่า เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เข้าก่อน